สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ เช้านี้นะครับวันที่ ยี่สิบ นะครับ เดือนธันวาคมนะครับ ก็จะมาทำการเปิดตาดอกลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้นะครับ ในแปลงนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่หกนะครับ อี พี ที่หนึ่งถึงห้านะครับ เราก็จัดการในเรื่องของต้น ในเรื่องของสวนนะครับ ก่อนที่จะมาเปิดตาดอกนะครับ เปิดตาดอกนะครับ หลายคนถามมันมาว่าใช้อะไรนะครับ ผม จะใช้ตัวนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนะครับ ก็คือยาร่านะครับ ตัวยาร่าเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีราคาสูง แต่คุณสมบัติของเขานะครับ ดีนะครับ ก็เปิดตาดอกจะใช้เฉพาะตัวนี้นะครับ ส่วนปุ๋ยที่เราบำรุงต้นก็อาจจะเป็นตัวอื่นนะครับ ใช้ประมาณนะครับหนึ่งกิโลนะครับ ผมจะใช้ประมาณแปดร้อยกรัมถึง หนึ่งพัน กรัม หรือแปดขีดถึงหนึ่งกิโลนะครับ เม็ดก็จะเป็นลักษณะนี้ พวกนี้นะครับมันก็จะเป็นในสูตรของนะครับ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ แล้วก็จะมีในกลุ่มของนะครับพวกกำมะถันพวกโบรอนโบรอนก็ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โบรอนนี่จะช่วยในการติด ผลติดดอกได้ดีนะครับ ก็เราจะไปเสริมพวกโบรอนแคลเซียมแมกนีเซียม เป็นอาหารเสริมก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้เราก็จะทำการ เปิดตาดอกก่อนนะครับการหว่านนะครับนี่ นะครับ เราก็จะหว่านบริเวณประมาณนี้นะครับ ต้นละหนึ่งกิโล นะครับแปดร้อยกรัมถึง หนึ่งพัน กรัมนะครับแปดขีดหรือหนึ่งกิโลต่อหนึ่งต้นนะครับ เพราะว่าเราจะ ใช้ต้นละหนึ่งกิโล และเวลาหว่านนะครับ เราก็จะหว่านบริเวณรอบ โคนต้นที่เราทำเอาไว้นะครับ นะครับ สังเกตนะครับฝั่ง อ่าตอนนี้ผมยังใช้ระบบน้ำแบบ หัวข้างเดียวนะครับ หัวข้างเดียวเนี่ย ครับเดี๋ยวอ่า รอบหน้านะครับ ปีหน้านะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นหัวที่หมุน นะครับร้อยอ่าสามร้อยสิบองศาคือตัวที่หมุนกินน้ำกว้าง พอเราใช้หัวนี้ฝั่งเดียวนะครับ เวลาเราเปิดน้ำเนี่ย น้ำนะครับ มันก็จะไปลักษณะของฝั่งนี้ฝั่งเดียว โดยฝั่งข้างหลังเนี่ยจะไม่มีน้ำดังนั้นเวลาเราใส่ปุ๋ยเนี่ย ผมจะไม่หว่านข้างหลังเนี่ยครับ หลังหลังโซนเนี่ยเราจะไม่หว่าน แต่เราจะไปหว่านนะครับ ให้ออกมาโซน ฝั่งนี้นะครับ ออกมาโซนฝั่งนี้ได้เยอะกว่า เวลาน้ำมันออกนะครับ มันก็จะเป็นละอองฝอยไปฝั่งนู้น มันทำให้เวลาเราใส่ปุ๋ยเนี่ย จะไม่มีปัญหาในเรื่องของอ่าขอบใบแห้งขอบใบไหม้หรือว่าปัญหาของปุ๋ยที่ละลายไม่หมด นะครับ ซึ่งเป็นปัญหากับพืชนะครับ นะบริเวณโคนก็ใส่นะครับ เพราะรากจริงๆนะครับ เนี่ยรากมันอยู่บริเวณนี้แล้วนะครับ แต่เราใส่บริเวณนี้ก็คือการได้กินของปุ๋ยเร่งดอกเนี่ยค่อนข้างที่จะช้า ดังนั้นถ้าเราจะใส่ปุ๋ยนะครับ ในบริเวณกองทาง ในบริเวณกองใบพวกนี้นะครับ เราต้องใส่ปุ๋ยพวกที่ ละลายช้านิดนึง แล้วก็สามารถดูดซึมได้เรื่อยๆเพราะว่าปุ๋ยมันจะไปหมักอยู่บนใบไม้ ซึ่งไม่ซึมลงข้างล่าง นะครับถ้าเราใส่ปุ๋ยเร่งดอกไว้บริเวณตรงกลางเนี่ย ปัญหาก็คือมันจะได้กิน ไม่ทันนะครับยังไม่ทันเพราะธันวามกราเนี่ยมกราต้องมีดอกนะครับมกรากุมภาต้องมีดอกแล้วเพราะพวกนี้เวลาเราใส่ปุ๋ยไปเนี่ยครับหลังจากนั้นก็ประมาณสักสิบห้าวันนะครับสิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดวันเนี่ย ปุ๋ยตัวนี้นะครับก็จะเริ่มทำปฏิกิริยานะครับก็จะกระตุ้นตาดอก อ่ารอบแรกใส่หนึ่งกิโลนะครับ ก็ตั้งเป้าไว้รอบแรกดูก่อนครับว่า เจอสภาพอากาศแบบไหนถ้าเราใส่เสร็จนะครับแล้วไม่มีฝน ไม่มีฝนลงมาเนี่ยก็จะเป็นในรอบที่สอง จะเติมนิดนึงนะครับอาจจะสามร้อยกรัม นะครับแต่ถ้ามีฝนนะครับแล้วก็ การออกดอกไม่ดีนะครับก็จะเติมอีกประมาณครึ่งกิโล แล้วมันจะไปออกดีเยอะในช่วงของมีนาเมษา ช่วงนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการเอาดอกก่อนเนี่ยในช่วงของมกราอ่ากุมภาเนี่ย เราต้อง ใส่ช่วงธันวาแล้วก็รอลุ้นนะครับสภาพอากาศเพราะว่านี่ก็กรมอุตุประกาศว่าประมาณวันนี้วันที่ยี่สิบยี่สิบห้านะครับยี่สิบสองถึงยี่สิบห้าก็จะมีฝน ระลอกใหม่เข้ามา พอมีฝนระลอกใหม่เข้ามาเนี่ย เราต้องมาใส่ปุ๋ยไว้ก่อนพอเราใส่ปุ๋ยเสร็จนะครับน้ำมันก็จะ มีความชื้นก็จะมีฝนตกลงมาเนี่ยมันจะช่วยเรื่องการละลายของปุ๋ย เรื่องของนะครับพวกปุ๋ยเนี่ยจะละลายได้ดีครับเป็นไปได้นะครับ ก่อนที่เราจะ หว่านปุ๋ยนะครับเราต้องเปิดน้ำก่อนแต่วันนี้ผมไม่เปิดเพราะว่ามันมีความชื้นอยู่แต่พอเราลังใส่เสร็จนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องมาเปิดน้ำสักประมาณห้านาทีหรือสิบนาที นะครับเปิดน้ำให้ปุ๋ยนะครับซึมลงในดิน ได้เร็วที่สุดเพราะเราใส่เนี่ยมันโดนความชื้นเนี่ยเม็ดปุ๋ยนะครับ มันก็จะจะนิ่มนะครับมันก็จะนิ่มแล้วก็ อ่า มันจะทำให้ปุ๋ยเนี่ยซึมลงในดินได้ดี แต่ถ้าเราใส่ปุ๋ยช่วงที่แดดจัดใส่เสร็จนะครับโอ้ยการระเหิดการระเหยเนี่ยเยอะมาก เนี่ยต่อไปกองทางก็จะใส่ปุ๋ย นะครับก็ต้องใส่อีกนะครับตรงกองทางเนี่ย อาจจะเป็นปุ๋ยหมักก็ได้นะครับปุ๋ยขี้วัวขี้แพะขี้ไก่ นะครับพวกนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นสารพวกปุ๋ยเคมีที่เราใช้ในการเปิดตาดอก นะครับ พวกเคมีเราจะใส่บริเวณนะครับบริเวณโคนต้นบริเวณใกล้ต้นนะครับเพราะมันจะได้ดูดกิน จริงๆนะแปลงนี้นะครับรากลำไยคริสตัลเนี่ยไปทั่ว ไปทั่วแปลงเราวางตรงไหนก็มีปุ๋ยนะครับแต่ว่าการใส่ปุ๋ยเนี่ย ต้องสัมพันธ์กับความชื้นต้องสัมพันธ์กับน้ำนะครับฝั่งนี้เราไม่มีปุ๋ยเลยไม่ใส่เลยเพราะว่าเรื่องของน้ำเราใช้สปริงเกอร์ฝั่งเดียวเราต้องไปหนักฝั่งที่มีน้ำนะครับฝั่งนี้ถามว่ารากอะไรมีมีครับแต่ถ้าเราใส่ปุ๋ยแล้วเกิดปัญหาไม่มีความชื้นแล้วแห้งเนี่ย ตอนเราให้น้ำอย่างในความชื้นมันไม่มีมันก็จะ ไม่ได้รับปุ๋ยนะครับแล้วก็สูญเสียปุ๋ยโดยเปล่าประโยชน์ครับเนี่ยฝั่งนี้ ครับน้ำไปฝั่งนู้นนะครับโดยฝั่งนี้ถามว่ามีรากไหมมีครับเนี่ย รอบที่แล้วเรามาใส่ขี้ไก่เนี่ยรอบ นะครับเป็นน่าจะเป็น อี พี ที่สามแล้วมาใส่ขี้ไก่กัน มาดูครับว่ารากกำลังมาแล้วนี่ นี่นะครับ นี่นะครับราก นะครับรากมาแล้วนะครับเนี่ยรากก็จะมากินละ นี่ครับรากลำไยคริสตัลนะครับ นี่ครับ รากเนี่ยครับยังไม่ อ่ายังไม่ไม่เดือนกว่าๆเองนะครับ เนี่ยพวกรากพวกนี้ก็มาแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ครับรากขาวๆ ครับรากใหม่มาอย่างนี้นะครับ ก็จะส่งผลนะครับให้เรื่องของ การสร้างตาดอกเนี่ยได้ดี นี่ครับพวกนี้เราใส่เอาไว้ โอ้นี่นะครับนี่ ไม่ใช่รากหญ้านะครับ อย่างนี้คือนี่คือรากนะครับ ในกลุ่มของรากลำไยคริสตัลนะครับนี่ พวกออกมานี่ครับ นี่ครับดังนั้นนะครับบริเวณตรงกลางเนี่ยมีรากเต็มไปหมดนะครับไม่ต้องห่วงครับทั้งแปลงเดี๋ยวก็ ระบบน้ำอาจจะเป็นมีสองวิธีนะครับ อาจจะเพิ่มหัวก็คือเพิ่มฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับเรื่องของการให้น้ำ นะครับ หรือฝั่งนี้แล้วก็ ใจตีน้ำวนแต่ฝั่งนี้อาจจะ ไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมาดูอีกนะครับ เพราะว่า น้ำเนี่ยเป็น ตัวสำคัญนะครับ ในเรื่องของผลผลิตเหมือนกันนะครับดังนั้นก็เรื่องของการจัดการน้ำก็สำคัญนะครับ พอพอต้นใหญ่ขึ้นนะครับ การดูดน้ำก็จะดีขึ้น แต่เหมือนที่ผมบอกนะครับ รากเนี่ยมันกระจายไปทั่วแล้ว นะครับ มันสามารถต้นนี้นะครับ สามารถไปดูดอาหารของต้นนู้นได้แล้วนะครับเพราะรากมันวิ่งกระจายแล้ว อันนี้คือหกเม็ดนะครับ เรื่องของน้ำนะครับ แหล่งน้ำผมมีอย่างเพียงพอนะครับ ไม่ขาดแน่นอนครับ อยู่ที่เราเอามาจัดการในแปลงให้ เพียงพอหรือมีประสิทธิภาพแค่ไหน โอเคนะครับ อี พี นี้ก็คือ หว่านปุ๋ยเร่งดอกแปดยี่สี่ยี่สี่ นะครับ ในเรื่องในช่วงของธันวานะครับ ช่วงนี้ก็หว่านได้แล้วนะครับ มันก็จะมีความชื้นให้เราอยู่ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็จะจะไปเปิดน้ำไล่นะครับ ปุ๋ยพวกนี้ให้มีความชื้นหน่อยสักห้านาทีนะครับ ประมาณไม่เกินสิบนาทีนะครับ ถ้าน้ำเยอะนะครับ บางครั้งมันก็จะพาปุ๋ยเราออกข้าง นะครับ หรือกระจายไปก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่าให้ออกไปด้าน ล่างทางนู้นนะครับ ข้างล่างเนี่ยก็จะมีรากเหมือนกันนะครับ พวกเนี้ย ทุกบริเวณจะมีรากดังนั้นเราใส่ปุ๋ยตรงไหนเนี่ย มันจะได้กินทุกที่นะครับ โอเคนะครับ เรามาดูกันต่อครับ อี พี ต่อไปนะครับ อันนี้ก็เริ่มนะครับ เริ่มทำดอกแล้ว โอเคนะครับ ฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับ สวัสดีครับผม